สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูว่าเรามีอะไร อันนี้เขาเรียก selders นะคะ selders นี่เป็น เป็นผักที่เขา ใช้ใส่เวลาเขาทำซุปนะคะ หรือว่าทำอาหารหลายๆเมนูนะคะ อันนี้ได้มาจากบ้านคุณย่า ของคุณปู่นะคะ แต่จะช่วยเขาหั่นนะคะ เพราะว่า คนแก่ปู่กับย่าก็แก่แล้วเนาะ ก็เลยแกตัดมาให้แล้วก็เราก็นำมาล้างมาอะไรทำความสะอาดเอง แล้วก็เดี๋ยวก็จะหั่นใส่ถุงแบ่งใส่ถุงไว้ให้เขา แล้วเขาก็จะได้แบบเอาไปใส่ช่องฟิตเก็บไว้เวลาทำซุปก็จะจะได้ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวจะมาพาทุกคนทำว่าเราทำยังไงกันบ้าง นะคะ มาค่ะเรามาหั่นกันนะคะ อันนี้ก็คือจะมีน้ำนะคะทุกคน แล้วก็จะมีน้ำสะอาดเตรียมไว้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นตะกร้า เวลาเราหั่นเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำ เอาวางมาใส่น้ำตรงนี้เพื่อล้างความความสะอาดอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็จะนำมาใส่ตะกร้าตรงนี้เพื่อกรองให้สะเด็ดน้ำแล้วเราถึงจะนำไปใส่ในถุงนะคะ นี่ก็คือ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ในเวลาวิธีทำนะคะ อันนี้เขียง เขียงก็เขียงธรรมดาของเรานี่แหละค่ะที่เราใช้ทุกวัน แล้วก็จะมีผ้าปูนะคะ เพื่อความสะอาดนิดนึง ผ้านี้เป็นผ้าที่ เป็นผ้าที่เราซักสะอาดเรียบร้อย เรานำมาใช้เวลาไม่ได้เป็นผ้าที่เอามาเช็ดถ้วยชาม แต่เป็นเอาผ้ามารองเขียง หรือว่ารองอะไรที่ เราสามารถทำได้นะคะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวจะหั่นให้ทุกคนดูว่าหั่นยังไง ตัวนี้จะเป็นต้นตรงตรงต้นมันนะคะ ตรง ตรงรากที่ติดกับรากแล้วก็ตัดทิ้งไปแล้วนะ แต่เราก็จะหั่นจะหั่นมันออกอีก เพราะว่ามันยังแก่อยู่มาก เราก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดออกไปเลย เดี๋ยวเราก็จะมีที่เก็บใส่ที่ที่เราไม่เอานะคะ วิธีหั่นเราก็หั่นไปเลยค่ะ หั่นบางนะคะ ไม่ต้องหั่นใหญ่นะคะ ไม่ต้องหั่นหนานะ หั่นบาง ระวังมือด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ไอเศษตรงปลายๆมันนี้เราไม่เอาก็ได้ ถ้าทำรู้มันจะถ้ามันแข็งมากเกินไปเราก็ไม่ต้องเอานะคะทุกคน โอเคก็ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็นำตัวนี้มาใส่ใน หม้อนี้เลยนะคะ เอาใส่ไว้ในในชามนี้เพื่อ ล้างแช่ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราล้างมาสะอาดแล้วแหละ แต่ยังไงก็เพื่อความมั่นใจก็ต้องให้สะอาดกว่านี้ นะคะ อันไหนที่อันนี้ถ้าถ้ามัน ใหญ่เกินไปเดี๋ยวเราก็แบ่งครึ่งได้นะคะ อันนี้ก็จะไม่เกิน เราสามารถกรีดแบ่งครึ่งได้ ค่ะ ตอนนี้เราก็หั่นมาได้ เต็ม ชามแล้วนะคะ และทีนี้เราก็จะทำการล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ นำมาใส่ตรงตะแกรงนี้ไว้ ตะกร้านี้ไว้เพื่อให้ ให้ตัวผักนี้ สะเด็ดน้ำนะคะ ให้น้ำออกให้หมด แล้วก็ มันจะไม่มีน้ำ แล้วก็เราก็จะทำการแพ็คนะคะ ใส่นำใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวจะ ให้มันสะเด็ดน้ำก่อน แล้วก็พอเอาตัวนี้ เอาตัวผักที่เราแช่ในน้ำไว้แล้ว เราเอามาวางไว้ เอาใส่ในตะกร้าไว้นี้แล้ว เราก็จะหั่นอีกรอบหนึ่งให้มันเต็ม ช่วงระยะเวลาที่เรารอ เวลาเราหั่นเต็มแล้ว ผักช่วงมันก็จะเริ่มจะสะเด็ดน้ำพอดีนะคะทุกคน โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ผักเรานะคะ selders ของเราก็ แห้งดีแล้วนะคะ สะเด็ดน้ำแล้ว เราก็จะเอาใส่ถุงเลยนะคะ จะแพ็คให้ทุกคนดูเนาะ ลองแพ็คดู ก็จะใส่ประมาณเต็มถุงพอดีเลยค่ะ ถุงนี้ประมาณ ถ้าใส่ก็ประมาณ ครึ่งกิโลได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่แหละ คุณย่าบอกว่าแม่สามีบอกว่าเอาประมาณสิบสองถุงก็พอที่เหลือเธอจะเอาหรือว่าจะทำยังไงก็เอาไป <laughs> แสดงว่าแกเอาแค่สิบสองถุงนะคะ นี่ค่ะทุกคนประมาณนี้แหละเราก็จะแล้วจะจะหั่นให้คุณย่านี้ประมาณสิบสองถุงนี่แพ็คไว้ให้แก แล้วก็จะไปส่งให้แกและที่เหลือก็เราก็จะทำเก็บไว้ใช้ของเราเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ทำให้ทุกคนดูว่า selders ที่เราได้มานี้ที่เขาเอามา เราก็จะทำความสะอาดล้างดีๆแล้วแล้วเราก็มาหั่น หั่นแล้วก็ใส่ถุงเก็บไว้ในช่องฟิตแล้วก็ทุกครั้งที่จะทำซุปก็เอาออกมาจากจากช่องฟิตนะคะ ก็สะดวกค่ะง่ายๆหนึ่งย่าแกก็จะทำถุงหนึ่งต่อซุปครั้งหนึ่งประมาณนี้เลยค่ะ แต่คราวหน้ามันก็จะมีแครอทแครอทก็ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์มั้งแกก็คงจะเอามาให้เราหั่นช่วยอีกเพราะว่าคนแก่แล้วแกแก่แล้วเราก็ช่วยแกค่ะเวลาเรามีเวลาหลังจากเลิกงานหรือว่าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เราก็ช่วยแกทำนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะทำให้ทุกคนดูนะคะ